เงาพี่น้องเย็นผ่องใส ญาติกับญาติต่างมีดีน้ำใจต่อกันไว้ทุกภัยไม่ต้องกลัวนะรวมก็รวมกันอยู่ ดังนั้นความคิดแตกต่างหยาดในธรณีหน้านี้เป็นพยานลูกศิษย์ก็ดีอาจารย์ยังไงก็ไหว้ที่ไหว้ทางเสียมันไม่แน่นะของวันนี้นะ ดังนั้นองค์พระคุณเจ้ามาแล้วเอาเชิญด้านบนขึ้น ยกครับเชิญตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อาทะตังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ภวันตุเต
ปัตตา
จะเนโตคาพยาปัตตาจะเนพยาโสกาปัต
นะครับก็ได้รับ แรงศรัทธาจากน้องๆหนูๆเพราะว่าเพื่อนฝูงด้านในอาคารนี้ยังว่างเยอะเลยนะครับนะครับยังมีที่ว่างเยอะเลยนะครับ
ขอบคุณที่ได้ รับไปอุ่นใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที
ตรงนะ ที่แปลงนี้เนี่ย ไม่สามารถประเมินเป็นราคาได้ เพราะให้ด้วยน้ำใจจริงๆนะครับผมถือว่าเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวง อย่างนะครับอยากจะให้ใช้ให้มากที่สุดนะครับมีกิจกรรมอะไรมีงานอะไรอยากให้มาใช้อาคารหลังนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ มาทำอะไรก็ได้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์
เชิญลำเป็นวงเลยนะครับ ขอเสียงชุมชนโนนทองหน่อยเลย สัญญาว่าจะโยก ถึงหน้าหน้าหน้าจ้าพี่จะค้าน้ำตา จะดีไม่เล่าคนดีอ้อมแขนของพี่พอแต่น้องสงสารขอแต่น้องเป็นของพี่ ฟังซิคนเดียวฟังพี่ทำแม่พระนา พาน้องไปทำบุญ
แล้วมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยาเขาบอกว่าไอ้ผู้ชายมันกลัวเมียกันทุกคน โอ้โหกรี๊ดแตกเชียว
แดนเซอร์เราหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน ขอเสียงชนชนนอนทองนะพงมะนาวต่อจ้า สาวสุโขทัยและทำให้จิตใจแรดวนสาวตาเตี้ยหน้านวลบ้านสวนก็ดงแม่ไม้ พี่ลืมไม่ลงสาวบ้านคงนองตะแบกบ้านไกลมานะ ลูกพี่ขอมาอะไรก็กูนี่นะจัดให้ครับมันเป็นชีวิตจริงครับ นางเมียคนดีและนั่งกินนอนกินเป็นไฟทุกวันอยากไป ในสิ้นเดือนกา มาสายกันไป
ชุมชนทุกท่านนะครับ จะร่วมกันเปิดอาคารแห่งนี้
เฉลิมพระเกียรติหรืออาคารเทิดพระเกียรตินะครับ ตอนนี้เป็นนโยบายของครบทั้งหมด6ชุมชนย่อยเลยนะครับ มอบ ให้กับ ทางเทศบาลนะครับได้สร้าง อาคาร แอร์นะครับอาคารเฉลิมพระเกียรติอาคารเทิดพระเกียรติ84 พรรษา
ที่มีความพิเศษกว่าชุมชนอื่นนะครับเพราะเราสร้างด้วยศรัทธาแรงจริงๆนะครับเพราะมีการบริจาคที่แปลงนี้นะครับโดยท่าน ลุงมาป้า
มอบที่ดินผืนนี้ให้สร้างอาคารโนนทอง2ครับ ขอบคุณครับ พระครูรัตนวัชิโรภาส